หมอชิตสะเทือน จู่ๆพระเอกตัวท็อปโผล่ช่องอื่นไม่ทันตั้งตัวหรือไม่ต่อสัญญา เล่นเอาแฟนๆ ช่อง 7ถึงกับอึ้งรับประทานกันไปเลยทีเดียว หลังปรากฏว่าพระเอกหนุ่มโก้ วศิน ซึ่งเป็นหนึ่งในพระเอกดาวรุ่งที่ช่อง 7ดันมากที่สุดอยู่ๆ ก็โผล่ไปออกรายการร้องข้ามกำแพงของช่องเวิร์คพอยท์ เป็นเหตุให้ชาวเน็ตถกเถียงกันเซ็งแซ่ว่าหนุ่มโก้หมดสัญญากับช่อง 7แล้วหรือ ซึ่งหากเป็นเรื่องจริง เคสของหนุ่มโก้นั้นถือเป็นอะไรที่แฟนช่อง 7เสียดายไม่น้อย เพราะเจ้าตัวฝากผลงานการแสดงที่น่าประทับใจเอาไว้หลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องปางเสน่หาที่เพิ่งลาจอไป อย่างไรก็ตาม คงต้องรอฟังการคอนเฟิร์มแบบชัดๆจากปากหนุ่มโก้กันอีกครั้ง